สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูผิวคว้านเสื้อสูบกันนะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อ เวฟ110ตัวคาบูนะครับดูผิวคว้านเขา ผิวคว้านเนียนๆนะครับ สังเกตว่ามันจะไม่มีรอย ตอนที่เราเอาหัวเพลาคว้านขึ้นนะครับ มันจะไม่มีรอยมีด นะครับ นี่นะครับ นะแบบเนี้ยขัดง่ายนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่า จะเห็นชัดกันหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับ เนี่ยครับไม่มีรอยมีดคว้านหลงเหลือนะครับ ตอนที่เอาหัวเพลาคว้านขึ้นนะครับ นี่จะเป็นตัวสกูปปี้ไอนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวรหัสเสื้อ KVY เนี่ยครับ ตัวนี้เหมือนกันครับ นะครับ สังเกตดูครับ นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเวฟ100นะครับ นี่ครับ นะครับคว้านเนียนๆครับ แบบนี้ความจริงเราจะคว้านให้ลูกสูบนะครับยัดลงไปมากกว่านี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ผมเอา นะครับมิดนะครับเกือบมิดรูสลักเลยนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นอย่างปกติอยู่นะอันนี้ครึ่งสลักนะครับ นี่ก็ครึ่งสลักครับ ครับก็ เบื้องต้นนะครับ การคว้านที่ดีก็ คว้านดีๆนะครับ ขัดน้อยๆนะครับ ยังไงก็กลมนะครับ ก็ที่สำคัญก็ ใช้เครื่องมือนะครับ ใช้บอกเกตในการวัดนะครับ ก็จะ เรียกว่าลดปัญหานะครับ การแก้ปัญหาไปได้นะครับ เกิน 90% เลยนะครับ ตอนนี้ ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ